แอปที่สามารถเบลอได้เนี่ยก็มีแอปที่ชื่อว่า AfterFocus นี่แหละ นอกจากเอาเบลอเพื่อไปขายใน Shutter Stock เนี่ย เรายังสามารถเอามาเบลอรูปภาพที่เราเคยถ่ายไว้แล้วเนี่ย แล้วมันไม่เบลออย่างที่เราต้องการเนี่ยได้นะ สวัสดีครับทุกๆคน เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูวิธีการใช้แอปที่ชื่อว่า AfterFocus นะครับ เป็นแอปที่สามารถกำหนดจุดเบลอได้นะครับ การขายรูปภาพใน Shutter Stock เนี่ย รูปภาพที่เราจะใช้เนี่ยจะต้องมีขนาดมากกว่า 4 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ และกติกาอีกข้อหนึ่งก็คือภาพจะต้องไม่มีโลโก้หรือว่าคำพูดนะ และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือใน รูปภาพนั้นมีรูปหน้าคนนะจะต้องทำการเบลอ แอปที่สามารถเบลอได้เนี่ยก็มีแอปที่ชื่อว่า AfterFocus นี่แหละ นอกจากเอาเบลอเพื่อไปขายใน Shutter Stock เนี่ย เรายังสามารถเอามาเบลอรูปภาพที่เราเคยถ่ายไว้แล้วเนี่ย แล้วมันไม่เบลออย่างที่เราต้องการเนี่ยได้นะ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในจอเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่หน้าจอของแอปพลิเคชัน AfterFocus แล้วนะครับ Camera ก็คือเราถ่ายรูปใหม่นะครับกับอัลบั้มเนาะ แล้วก็โปรเจกต์นี่คือเป็นอันที่เราเคยเซฟไว้นะครับ กดไปที่อัลบั้มนะครับ กดไปที่อัลบั้มเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะเบลอเลยนะ ผมก็มีแต่รูปแมวนะฮะ โอเค ผมเลือกรูปนี้แล้วกันครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะถามว่าเราอยากจะให้ใช้โหมด การเลือกแบบ smart หรือว่า manual นะครับ smart คือ ให้แอปพลิเคชันเนี่ยเลือกวัตถุให้เรา ส่วน manual เนี่ยคือเราจะต้องระบายสีให้ครบนะครับ ผมแนะนำว่าส่วนตัวผมนะผมคิดว่าใช้แบบ smart ดีกว่านะครับ ตรงนี้เขาก็จะสอนเราเรื่องของการใช้ 2 นิ้ว ขยับนะครับ ในรูปภาพก็คือขยายแบบทั่วๆไปนะ 2 นิ้วแตะลงไปแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยก็คือการเลื่อนรูปภาพนะครับ แล้วก็จะมีแถบเครื่องมือนะครับอยู่ด้านข้างนะครับ โอเคไปตรงด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นรูปของคนนะครับ รองลงมาก็จะเป็นรูปต้นไม้นะครับ อีกอันนึงก็คือเป็นรูปภูเขา มันมีความหมายว่าถ้าเราเลือกที่ตัวเป็นรูปคนเนี่ย เวลาเราลากเส้นปื๊ดแบบนี้นะครับผมลากที่ตัวแมว ตัวแมวเนี่ย หรือว่าเส้นที่ผมลากเนี่ย คือมันจะเบลอน้อยที่สุดนะครับ พอผมเลือก ต้นไม้แล้วผมคลุมตัวแมวปึ๊บ สามารถคลุมตรงนี้ได้ด้วยนะ แบ็คหน่อย ปึ๊บ ขยายได้นะครับ เจ้าแมว มันก็จะมีแว่นขยายให้เรานะครับ ก็ค่อนข้าง ผมว่ามันดีนะ ปึ๊บ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็นขั้นตอนที่กำหนดจุดเบลอนะครับ เส้นสีขาวที่ผมลากไปครั้งแรกเนี่ยคือมันจะ เบลอน้อยที่สุดว่าแบบเป็นชัดนั่นเอง ส่วนอีกเส้นหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเบลอมาก ขึ้นมานะครับในระดับกลาง ส่วนตรงนี้นะครับก็คือเบลอแบบสุดๆ ผมลากตรงนี้แล้วกันให้มันเบลอตรงนั้นนะ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็กด next นะพอกด next ปุ๊บมันก็จะ generate เห็นไหมครับในบริเวณที่ผมกดจุดอันสุดท้ายเมื่อกี้มันจะเบลอสุดๆเลยเห็นไหม แล้วตรงส่วนอื่นมันก็จะเบลอ เห็นไหมมันก็ตัดขอบให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็น ภาพที่เขา generate มาเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถเลือกให้เบลอแบบไหนได้นะครับ กดไปที่เบลอนะครับ แล้วก็กำหนดให้มันเบลอมากขึ้นได้ไหม ได้นะครับ เป็น motion blur motion blur ก็คือ มันจะเหมือนกับเราวิ่งไปวิ่งมานะครับ zoom blur ก็จะเป็นแบบนี้ นะ aperture ก็คือ เรียกว่าอะไรอะ bokeh นะครับ แต่ในนี้ผมไม่มี bokeh ผมไม่มีไฟดวงๆนะครับ มันก็เลยไม่ออก ถ้าเกิดว่าจริงๆข้างหลังเนี่ยมันมีไฟ bokeh นะมันเป็นสีขาวๆ มันก็จะทำให้เป็นดวงๆให้เรานะครับประมาณนี้นะครับในการใช้แอปพลิเคชันนี้ก็เซฟได้เลย เซฟก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ได้รูปภาพแล้วนะนั่นแหละครับ เป็นโปรแกรมทำการเบลอหน้าชัดหลังเบลอ ลองไปลองเล่นกันดูนะครับ แบบมีรูปที่อยากจะเปลี่ยนภาพธรรมดาให้เป็นหน้าชัดหลังเบลอ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ